เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ยอมแล้วยอมทั้งใจทำไงได้ก็รักเธอในฐานะเธอก็ได้
คุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโป้ครับ
พิ้งค์พลอยค่ะ
จากละครเรื่องปางเสน่หานะครับกลัวไหมกลัวผีไหมพิงพลอย
ปานเสน่หา อืม ไม่ไม่ไม่กลัวค่ะแต่แต่ก็ยังไม่อยากเจอ
อืมไม่กลัวเพราะยังไม่เคยเจอจะจะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเจอจ๋าๆก็คงกลัวเหมือนกัน
ใช่ไหม เออนี่เหมือนกันเลยก็คือไม่กลัวเพราะยังไม่เคยแต่ว่าในในละครเนี่ยเตชิตเนี่ยเห็นจะจะแบบนั้นน่ะใครๆก็กลัวอืม
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วเจอหลายผีด้วยนะเราอะ
ใช่ใช่โอ้โหมาหลายรูปแบบ <laughs> หลายซีรีส์เลย
<laughs> หนูให้เป็นผีนางรำค่ะ แบบว่าใส่แบบมาเต็มแบบเป็นชุดไทยแล้วแบบ
เออ ชุดไทยแบบอย่างอย่างในนางชฎานี่ถือเป็นผีนางรำไหม
รำ ด้วยค่ะ
นั่นแหละผมว่าอันนั้นด้วยเหมือนกันเลยตอบเหมือนกันเลย
นี่แล้วก็มาลำอย่างเงี้ยใส่หน้าอย่างเงี้ยโอ้ยน่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัว น่ากลัวไม่อยากเจอ
ให้ไปที่สุดเลยค่ะของผีไทย
จริง เห็นด้วยเลยครับ อืมอันนี้ก็ เอ่อต้องบอกว่าจากความกลัวเนี่ยนะครับมันก็คงจะหายไปเพราะว่าตอนที่เราได้เจอเนี่ย สิ่งผีที่เรากลัวไม่ใช่ผีเสียงหวานเป็นผีตอนที่ทำหน้าเละทำคอหักคอหมุนซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปใครเป็นใครคนเดียวกันตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่อยู่กับเสียงหวานเนี่ยเราแบบ แอบมีความรู้สึกว่าแบบ มีใจ
อ่า
เขินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ได้เลย <laughs> ต้องความเขิน
<laughs> เออประมาณอย่างนั้นไปมากกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เออเนี่ยเห็นไหมค่ะก็อยากให้ทุกคนเนาะติดตามละครปางเสน่หานะคะอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยความซับซ้อนหลายๆอย่างทำให้แบบว่าละครนะคะน่าติดตามมากๆเลยแล้วก็ครบรสจริงๆค่ะอยากจะบอกแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะห้ามพลาดเลยอยู่เป็นกำลังใจให้กันจนถึงตอนจบเลยละกันรับรองว่าสนุกมากแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่แล้วครับก็คือพวกเราเองทั้งสองคนเนี่ยก็คือไม่อยากพลาดเลยเหมือนกันนะก็คือดูทุกตอนทุกเบรกไม่พลาดเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกคนก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกับพวกเรานะครับสองทุ่มครึ่งปางเสน่หาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผม
Welcome to Vegas, baby. I want you to come and pay me. Give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip. I wanna go shopping. Get on your knees and beg me please to let you in me. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna. I wanna ride, I wanna ride. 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 It's some hoes in the house, it's some hoes in the house, it's some hoes in the house, it's some hoes in the house. I wanna ride, I wanna ride. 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 Your body is calling me, your